เขียนมานิดนึงนะครับดูแล้วแผนงานของท่านชัดเจนนะครับเราก็จะสรุปว่าท่านมีรายได้อย่างนี้นี้นะโอเคก็ตกลงเปิดให้แต่ถ้ามาแบบมาฟังเฉยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำได้ไม่ได้คืออย่างน้อยสุดท่านเสียเวลาข้อที่หนึ่งเนาะเราไม่อยากให้ท่านเสียเวลามาท่านเขียนแผนมานิดนึงครับว่าแผนที่ท่านต้องการเปิดเนี่ยนะครับในหนึ่งสาขาที่ท่านเองเนี่ย ถ้าได้สิทธิ์บริหาร ท่านจะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปกระจายตัวยังไง นะกระจายให้กับผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านละลังหรือเปล่า นะฮะลักษณะของการใช้ก่อนชำระที่หลังหรือเปล่าหรือจะเอาแบบไปเป็นตันไปเป็นเที่ยวเลยไปใส่หมู่บ้านละเที่ยวละเที่ยวละเที่ยวหรือเปล่าทั้งอำเภอเรามีกี่หมู่บ้าน สมมติมี100หมู่บ้านอ้าวจำนวนเที่ยวเนี่ยเที่ยวไม่ถึง15ตันเนี่ยนะฮะหมู่บ้าน15ตัน15ตันหรือเปล่าตัวเพราะดินมันเสียทั่วประเทศก็ต้องมีการใช้นะฮะอันนี้แล้วต่อมาก็คือตกลงจะใช้ตัวน้ำนะครับใช้เท่าไหร่ต่อหมู่บ้าน เราก็ปล่อยไปแล้วก็ทำแผนของเรามาครับทำแผนของเรามาเลยนะเราจะใช้ช่วงเดือนนี้ถึงเดือนนี้เดือนนี้ถึงเดือนนี้พื้นที่เพาะปลูกถ้าเป็นอ้อยใช้เวลา1ปีถ้าเป็นข้าวโพดใช้เวลา8เดือนอย่างเงี้ยสมมุตินะฮะ ท่านก็เขียนแผนมาด้วยเลยเขียนแผนว่าเรานะครับพื้นที่ที่เราเนี่ยมีข้าวจำนวนขนาดนี้200หมู่บ้านนี่นะสมมุตินะมีข้าวโพด100หมู่บ้านมียาง200หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็จะใช้เรื่องของสินเชื่อในแต่ละตัวเลขไม่เท่ากันข้าวโพดก็ข้าวก็เร็วหน่อยข้าวโพดก็กลางๆแล้วก็ส่วนของมันก็นานขึ้นไปนิดนึงอ้อยก็นานอีกไปหน่อยนึงนะฮะยางพาราก็อายุไม่เท่ากันนะท่านก็ต้องเขียนแผนมาว่าจะใช้เครดิตยังไง วันนี้ถ้าเขียนแผนมาแล้วโอ้โหดูความตั้งใจใช่เลยเดี๋ยวจัดสาขาลงให้ ให้สิทธิ์นะครับมานั่งฟังเฉยๆก็กลับไปเขียนก็เสียเวลานะครับแล้วท่านก็เดินทางมาก็เสียเวลาท่านเขียนมาก่อนเลยในใจเขียนเป็นโครงสร้างมาก่อนเลยนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับเราจะมีน้องๆให้ข้อมูลนัดหมายนะครับก็ติดต่อมาครับน้องๆที่เบอร์ 02-105-666 เนี่ยนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ขอตารางนัดหมายนะครับตารางนัดหมายอันนี้ก็คือเรื่องของเรื่องเร่งด่วนก่อนปีใหม่นะอันนี้ก็แจ้งกันไว้ว่าก่อนปีใหม่แต่เลทสุดก็คือบางพื้นที่ที่น้อยสุดก็น่าไม่น่าจะเกินนะไม่น่าจะเกินมกราคมกุมภาก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราตั้งใจที่จะส่งเสริมเต็มที่อยู่แล้วนะครับส่งเสริมเต็มที่เลยถามว่าทำไมทำแบบนี้เพราะรอบปีเราก็ทำมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ให้เกษตรกรไปใช้ก่อนผ่อนทีหลังอันนี้ชี้ชัดอย่างนี้เลยทีเดียว ไม่อะไรท่านบอกตกใจเลยทีเดียววันนี้ผมการันตีนะส่วนของสาขา การันตีรายได้เลย คุณชี้ชัดกันเลยนะถ้าเขียนแผนมาแล้วก็มีการปรับปรุงแผนให้เนี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทอ้าวชี้ชัดเลยชี้ชัดกันอย่างนี้เลยเราเพียงได้ให้ท่านไปดูแลเรื่องของการปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ทั้งอำเภอโอ้โหถามว่ามวลรวมทั้งอำเภอเป็นไงบ้างลองท่านคิดดูถ้ามวลรวมไม่เยอะเนี่ยสหกรณ์อยู่ไม่ได้ ถ้ามวลรวมไม่เยอะธกส.อยู่ไม่ได้ถ้ามวลรวมไม่เยอะร้านค้าเคมีภัณฑ์อยู่ไม่ได้ถ้าเอา3ส่วนมารวมกันตลาดแต่ละอำเภอนะไม่ใช่จังหวัดนะมูลค่ามันหลายร้อยล้านมากเป็นพันๆล้าน บางอำเภอนะบางอำเภอเป็นพันล้านนะอันนี้ไงนั้นถามว่าเราไปให้การช่วยเหลือเพื่อไปแก้ระบบที่มันเป็นอยู่นิดหนึ่งช่วยกันแก้หน่อยแล้วกันเนาะแก้เรื่องของการพี่น้องเกษตรกรต้องเสียดอกเบี้ยและต้องใช้ไอ้ที่มันไม่สมบูรณ์และต้องทำให้พืชป่วยเนี่ยเรามาช่วยกันนะฮะเรามาช่วยกันแล้วทำยังไงให้พืชเนี่ยสามารถนำปุ๋ยไปใช้ทันทีเราต้องไปทำความเข้าใจต้องไปทำศูนย์เรียนรู้ก็ ไปกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะอันนี้ก็จะเจอกันอ๋ออันนี้ <laughs> คิดหนักเลยที่ท่าคิดหนักหมายถึงว่า เราขายอยู่แบบนี้เราจะอยู่ยังไงเนี่ย <laughs> เราเป็นมิตรกัน <laughs> เราเป็นมิตรกันโอเคนะดังนั้นวันนี้ก็คงจะทิ้งท้ายนะครับกับคำยืนยันนะครับก่อนที่ตัดสินใจทำงานร่วมกันด้วยเคสผู้ใช้ นะครับเทปหน้ามีอะไรดีๆมาบอกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ห้ามกระพริบตากับเคสผู้ใช้ช่วงทิ้งท้ายก็แล้วกันนะครับเป็นคำยืนยันและผลงานที่พิสูจน์มาแล้วในรอบปีนั่นเองเราไปชมกันเลยสำหรับวันนี้ล่ำลาด้วยส่วนของอะไรครับ <laughs> ส่วนของทิ้งท้ายด้วยเรื่องของคลิปแล้วก็คงล่ำลากันเลยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพบกับผมสงศรีเพชรครับ กับรายการเกษตรแนวใหม่ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมนะฮะได้พาท่านผู้ชมครับมาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอีกเช่นเคยครับผมครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามาติดตามผลครับ กับเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำ SK999 บวก SP Organic ครับฉีดพ่นทางใบท่านผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับไปรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้เลยว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความประทับใจหรือ เป็นยังไงมั่งที่ผ่านๆมาแล้วก็ปัจจุบันที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำ SK9 ถือว่าวันนี้เรามา ติดตามผลครับเนาะ ท่านเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมครับ แนะนำตัวนิดนึงครับว่าเราชื่ออะไรอยู่ที่ไหนกันครับผมตอนนี้ครับ
ครับผมชื่อนุชบุตรราช
ครับ
อยู่ที่หมู่11ตำบลละลม
ครับบ้านอะไรครับผม
บ้านตะไคร้พัฒนา
บ้านตาไกรพัฒนาเนาะ
ตำบลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีเกษ
นะผม ตำบลละลม
ตำบลละลม
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเราเองนะครับเนาะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีความประทับใจยังไงนั้นเดี๋ยวพ่อนุชนะครับให้ข้อมูลเรานิดนึงว่าวันนี้เรามาติดตามผลเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำ SK9 ฉีดพ่นทางใบ นะครับโอเคครับพ่อเดี๋ยวตอนนี้ผมอยากให้พ่อเล่าความประทับใจที่พ่อใช้ตัวไหนครับพ่อใช้ตัวที่ถืออยู่ใช่ไหม
คือผมใช้บวกกันเลยนะครับ
อ๋อใช้ SP บวก SK
SK ครับ
อ๋อครับผมครับ
SK 99 2ฝา
ครับ
และ SP นี่1ฝา
อ๋อสองฝาต่อหนึ่งฝาต่อน้ำเท่าไหร่ครับผม
รวมกัน ครับ ของน้ำ20 ลิตร
น้ำ 20 ลิตร
ครับ
ครับพ่อครับพูดถึงว่าตอนนี้พ่อใช้ฉีดพ่นเนี่ย นานี้เรามาถ่ายทำนี่นาปีเนาะ
นาปีครับนาปี
นาปี
ครับ
นะเพราะว่าพ่อนุชนะครับได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำ SK9 ก็เลยอยากทดลองใช้
ครับ
ปรากฏว่าพ่อนุชเอาใช้แบบไหนยังไงเอาตั้งแต่เริ่มต้นว่ามีอะไรบ้างครับผมพ่อ
คือผมเอาใบมุกแกนมารองพื้นไร่ละกระสอบ
ครับผมครับ
นะครับ ทีนี้ผมก็มาฉีดครั้งเดียว SK ก็บวกก็ SP นี่ผมฉีดครั้งเดียวนะครับผมฉีดครั้งเดียว
อ๋อ ครับผมฉีดครั้งเดียว
ครับครับ
พ่อพูดถึงว่าฝั่งนี้เป็นไงครับพ่อนี่ตัวนี้
ฝั่งนี้อันนี้ก็ใส่ปุ๋ย เคมีตลอดเลยนะครับตั้งแต่รองพื้นครับเพราะว่าหว่านวันเดียวกัน
ใส่ปุ๋ยเคมี ครับผม ครับ
หว่านวันเดียวกันแล้ว
อ๋อพ่อ
ครับ
พูดถึงว่า ฝั่งนี้คือเขาใช้เคมีปกติ
เคมีครับเคมี
อ๋อเคมีปกติเป็นไงพ่อรวงเป็นไงพ่อ
ครับ คือรวงมันจะสั้นกว่าแล้วก็จะเล็กกว่า
รวงสั้น แล้วมันจะรวงสั้นและรวงเล็กกว่าใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อรวงเล็กกว่า
แล้วก็ลูกมันก็จะต่ำกว่า
อ๋อ
ลูกนะลูกครับครับครับ
ครับผมครับผม คุณพ่อบรรยายความประทับใจไปด้วยครับผมว่าตัวนี้ว่ามันต่ำกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือเมล็ดรวงเป็นยังไงครับตัวนี้ที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมพ่อใช่ไหม
คือ นี่ก็ใช้เคมีนะครับคือ
อ๋อ
เมล็ดมันก็จะเป็นลายๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกนี่มันจะต่ำมากนะครับ
อ๋อ
นี่ดูมันผิดกันมากนะครับเนี่ยดู
รวงมันเล็ก
รวงมันเล็กรวง
แล้วก็ รวงมันไม่ค่อยอ้วน
ไม่ค่อยอ้วนแล้วไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยหนักนะครับ
ไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้คือ
ครับ
อยู่ไร่ติดกับพ่อนุชนั่นแหละตรงข้ามกันเดี๋ยวผมตัวนี้คือผมให้ดูว่า
ติดกัน ครับครับ
ใช้เคมีทั่วไปเนาะ
ครับครับ
อันนี้คือไม่ได้ฉีดปุ๋ยน้ำ sk999 ครับผมครับสังเกตดูรวงแบบนี้ครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับสังเกตดูฝั่งนี้คือใช้
ไม่
ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดทั่วไป แต่ไม่ได้ฉีดปุ๋ยน้ำ sk9 เนาะเพียงแต่ว่าเขาใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเม็ด
ครับครับครับ
แต่ทีนี้ว่าของเราเนี่ยอยู่ฝั่งไหนพ่อ
อยู่ฝั่งนี้ครับฝั่ง
อยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าฝั่งนี้นะครับไม่ได้ฉีดปุ๋ยน้ำ
ครับ
sk9 เพียงแต่ใช้เคมีเม็ดอย่างเดียวนะครับแต่ฝั่งนี้ พ่อนุชสังเกตดูนะว่าพ่อนุชชี้ฝั่งนี้คือนี่ฝั่งพ่อนุชนะครับ
นี่ครับครับ
ท่านผู้ชมครับสังเกตดูพ่อนุชแล้วของเราครับผมครับโอ้โห
ของเราเนี่ยมันจะต้นมันจะลูกมันจะไม่ต่ำนะครับ
โอ้
ลูกหลังเนี่ยมันจะรวงใหญ่และยาวและดูแลค้วามหนักเนี่ยดูจะมีน้ำหนักนะครับดูตามรวงแล้วดูตามรวงแล้วจะมีน้ำหนักเยอะ
โอ ครับผม อ๋อน้ำหนักเยอะกว่าแล้วเม็ดเป็นไงพ่อเม็ดใสเม็ดตึงไหม็
ครับครับดู เม ดใสเม็ดอ้วนดีนะครับเม็ดตึง้ดี
โอ ท่านผู้ชมครับสังเกตดูโอ
ไม่มีรีบนะครับเนี่ยดูได้นะคือผมประทับใจตรงนี้เนี่ย
้ ครับ
ปีหน้าผมใช้อีก
โอ
ผมจะใช้ต้ลอดนะครับ
อันนี้คือพ่อนุชเราแค่อยากพิสูจน์อยากรู้ว่าเอ๊ะตัวนี้มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเราก็เลยว่าเอ๊ะอยากจะรู้
ครับ ครับครับ ครับ
พ่อนุชก็เลยมาลองใช้ดูท่านผู้ชมครับสังเกตดูพ่อตัวนี้ข้าวเราเนี่ยรวงใหญ่เหมือนกันเลยใช่ไหมพ่อ
ลองใช้ดู ปีนี้ เหมือนกันตลอดเลยครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับสังเกตโอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับสังเกตดูว่ารวงเนี่ยทั้งใหญ่นะทั้งยาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ทั้งยาว มันจะหนักมันจะอวบ
น้ำหนักน่าจะดีมากเลยเนาะ
น้ำหนักน่าจะดีพอดู
ครับผม
รวงแล้วมันจะอ่อนมากนะ
พ่อตัวนี้คือเราจับข้าวดูแบบนี้แล้วโอเคเนาะหรือถือว่า
เอา ถือว่า
ชัดเจนมากแล้วพ่อไปจับข้าวดูฝั่งที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ฉีดอีกรอบนึงครับผมครับครับผมฝั่งตรงข้ามเลยท่านผู้ชมครับ
ชัดเจน นะ ครับครับครับ นี่ ฟังตรงข้ามนะครับ
นี่คือฝั่งตรงข้ามครับ
นี่ลูกมันจะต่ำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูกจะต่ำมากเลยเนี่ยฮะ
สังเกตดู อ๋อแล้วรวงไม่ใหญ่
ครับครับ รวงไม่ใหญ่ลูกรวงไม่ใหญ่นี่
รวงมันจะเล็ก
ครับครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
มันมีต้นสูงต้นต่ำนะครับ
ผมดูความสมบูรณ์แล้วเนี่ย รวงเราจะหนากว่าเขานะพ่อ
ครับครับครับ
แต่รวงเขานี่จะบางท่านผู้ชมครับอันนี้คือนาหวานเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
อาจจะบาง นาหวานเหมือนกันวันเดียวกันหวานวันเดียวกัน
วันเดียวกัน
ครับครับ
ปีนี้ครับได้ยินข่าวว่าที่นี่ละลมเราเนี่ยน้ำท่วมใช่ไหมพ่อ
น้ำท่วม
น้ำท่วมยังไงพ่อยังท่วมตรงไหน
นี่ ท่วมคราวที่แล้วนี่
โอ้มีรอยโอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับรอยน้ำท่วมโอ้
รอยนี้ มันท่วมหมดเลยได้นี่ครับครับ
ไม่ใช่มันท่วมข้าวเหรอพ่อท่วมข้าวเลยวะ
ท่วมหมดเลยข้าวยังไม่มียอดเลยนะครับ
โอ้
ข้าวไม่เห็นมียอดเลยเหมือนน้ำทะเลเลยนี่แนว
ท่วมไม่เห็นข้าวเลย
เหรอ
แถวเนี้ยทั้งหมดเลยจะเหมือนทะเลเลยแต่ว่าทีนี้มันมาเร็วไปเร็ว
โอ
เราก็ไม่เสียนะครับข้าว
้ โอ้น้ำท่วมเลย
น้ำท่วมหมดนี่ดูเนี่ยน้ำ
ครับ
นะ
ทีนี้ว่าพ่อสังเกตดูว่าให้ท่านผู้ชมสังเกตดูฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดนะพ่อ
ไม่ได้ฉีดนี่ไม่ได้ฉีดนะครับไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเนาะท่านผู้ชมครับสังเกตดูไม่ได้ฉีดนะ
ครับ ปุ๋ยเคมีธรรมดานะครับ
ผมสาด ครับสาดกล้องดูนะไม่ได้ฉีดนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่ได้ฉีดนะ
ครับครับ ไม่ได้ฉีด
พ่อเอาชี้อีกการันตีครั้งหนึ่งว่าเราฉีดนะครับฝั่งคันนาตรงข้าม
ครับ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 นี่
ฝั่งนี้ฉีดนี้ฉีดไหมพ่อ
ฉีดนี่ฉีด
นี่ครับท่านผู้ชมครับสังเกตดู
นี่ก็ฉีดครั้งเดียวนะครับ
ครับ
ถ้าฉีด 3-4 ครั้งเหมือนที่ไอ้เขาบอกนั้นผมคิดว่าโอ้ย ไม่ต้องพูดแล้วขนาดนี้ผมว่าดีกว่านี้มากนะครับ
โอ้อันนี้ฉีดครั้งเดียวเหรอพ่อ
นี่ครั้งเดียวเพราะผมรองพื้นไว้แล้วก็มาฉีดครั้งเดียวตอนที่มันแตกกอแล้วนะ นี่ถ้าผมฉีด้
โอ
ตามระยะที่เขาบอกตามระยะเวลาตอนงอกตอนอะไรมา3-4 ขั้นตอนเนี่ยผมคิดว่าจะดีกว่านี้มากนะสวยกว่านี้มาก
ครับ ครับเอาพ่อเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเราเดินดูไปเรื่อยที่ว่ารวงเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะกล้องมาถ่ายแต่ตรงสวยๆแต่ไอ้ตรงที่ไม่สวยทำไมไม่ถ่ายท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาสาดกล้องดูว่า
ครับครับ
เราถ่ายกันใกล้ๆครับผมครับ
ดูได้
ครับ สังเกตดูข้าวนะครับ อันนี้คือใช้ปุ๋ยน้ำ SK9 ฉีดพ่นทางใบ นะครับ แล้วก็ให้ดูความแตกต่างเลยนะพ่อเนาะ สังเกตดูครับ ฝั่งนี้นะครับไม่ได้ฉีดรู้สึกว่ามันจะบางๆนิดนึง นะจะบางข้าวไม่ค่อยเห็นมีรวงเท่าไหร่แต่สังเกตดูฝั่งนี้ครับรวงจะเยอะมาก นะครับรวงจะเยอะมากสังเกตดูครับจะต่างกันเลย นะครับ อันนี้ก็คือความเปรียบเทียบครับสังเกตดูรวงนะครับจะ รวงจะเต่งครับผมครับรวงใส นะครับโอเคเนาะอันนี้คือฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ SK9 พ่อตรงนี้เป็นไงมั่งนาตรงนี้กี่ไร่พ่อ
ของผมตอนนี้อยู่5 ไร่ทั้งหมด
5 ไร่
ครับทั้งหมด 5
แล้วตรงนี้ คือฝั่งเนี้ยพ่อใช้เคมีหมดกี่ลูก
ครับ ทางนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ฮะ
ผมไม่ได้ใช้เคมีเลย
อันนี้ไม่ได้ใช้เคมีเลยเหรอครับผม
ไม่ได้ใช้เคมีเลยผมใช้แต่ ใบโมแกน
กับ SK99 เหรอครับ
ไร่ละ กระสอบ
ใบโมแกนนี่คือเป็นปุ๋ยเม็ด SK9 ใช่ไหม
ปุ๋ยเม็ดนะครับ
อ๋อปุ๋ยเม็ดตราใบโมแกน
ผมรองครับผมมารองพื้นครับ
รองพื้น แล้วก็ฉีด
อันนี้ผมฉีด
SK
SK บวกก็ SP
กี่ครั้งครับผม
ก็ ครั้งเดียวผมฉีดครั้งเดียวนี่ผมฉีดครั้งเดียวนะครับ
ครั้งเดียวจนตอนนี้จะเกี่ยวอยู่แล้วเนี่ย
ครับแล้วจะเกี่ยวแล้วนะครับ
โอ้ถ้าฉีดหลายครั้งก็น่าจะดีขึ้นมา
นะดีกว่านี้แน่นอนครับเพราะ
โอ้ ท่านผู้ชมครับสังเกตดูฮะอันนี้ก็คือ
ฉะนั้นผมปีหน้าผมจะใช้ไปเรื่อยๆแหละเพราะผมเห็นผลแล้วเนี่ยผมทำนามาก็110
ครับผม
ปีแล้วก็
อันนี้คือความประทับใจ
ครับ ประทับใจครับ
บรรยายความประทับใจแล้วก็เดินตามมาแล้วก็บรรยายมาเรื่อยครับผมครับ
ครับครับ แล้วนี่แหละคือผมประทับใจตรงเนี้ย
ครับ
ลูกมันก็ยังสูงมันไม่ต่ำเหมือนสิ่งนู้นนะครับอันนี้มันดีตรงนี้นะครับและอีกไปดูแล้วจะมีน้ำหนักเพราะรวงนี้มันจะอ่อนมากนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเข้ามีน้ำหนักรวงมันจะตรงๆหน่อยมันไม่เอ็นแบบนี้นะครับ
ครับ
นี่คือความประทับใจและอีกอย่าง เม็ดจะใส แล้วก็มันจะอ้วนมันจะอวบ
ครับ
เม็ดมันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจว่า sk999 เนี่ย
ครับ
ได้ผลแท้แน่นอน
น่าจะเป็นทางออกที่ดีของเกษตรกร
100% ครับเป็นทางออกที่ดีเพราะว่าตอนนี้ จะเป็น ประชาคมอาเซียนก็ต้องการที่ข้าวปลอดสารพิษด้วย
อ๋อนี่ตรงประเด็นเลยครับเนาะ
ครับครับครับ ครับครับครับนั่นแหละคือผมต้องการนะครับ
ตอนนี้คือ อ๋อครับผมของเราปลอดสารเคมี
ครับครับ และปลอดสารเคมีแน่นอนครับ
ครับผมเพราะว่าของเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำรายแรกแล้วก็รายเดียวในประเทศไทย
ครับ อินทรีย์ ชนิดน้ำ ครับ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 
นะที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่เกิดขึ้น
ครับผมโอ้โหท่านผู้ชมครับสังเกตดูยิ่งถอยมารวงยิ่งใหญ่ยิ่งยาวนะครับเนาะ
ผมก็มั่นใจ ครับครับครับ ครับครับครับ
สังเกตดูพอเอ้าดูความประทับใจอีกรอบนึงนี่
นี่ครับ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 
โอ้โห นี่ รวง
ดีเนี่ยไม่เห็น
นี่โอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ผมได้มองเห็นขนาดนี้เอาไหนดูฝั่งที่ไม่ได้ฉีดอีกรอบนึงครับ ไหนครับฝั่งไหนครับ
นี่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วพ่อดูดิว่าความมันแตกต่างมันแบบไหนพ่อ
มัน แตกต่าง อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ดังอย่างเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
อย่างเยอะเลยเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยต้นมันก็มันสูงความสูงก็เท่าๆกัน
ครับ
แต่ว่าความที่
สมบูรณ์
สมบูรณ์นั้นมันน้อยมันรวงเมล็ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันต่างกันเนี่ยเห็นไหม
รวงเมล็ด ต่างกัน ครับผม
เนี่ยเห็นไหมมันจะ
เอ๊ะพ่อพูดถึงว่าท่านผู้ชมเขาดูแบบนี้เนี่ยเอ๊ะ
มัน
ทำไมฝั่งนี้สวยฝั่งนี้ไม่สวยมันจริงหรือเปล่าแต่พูดถึงว่าฝั่งนี้สวยหรือไม่สวยเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
นะครับให้พี่น้องเรายืนยันได้ว่าเอ๊ะนาใกล้กัน
ครับ
นาใกล้กันนาติดกันทำไมฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เขาใช้เคมีตามท้องตลาดทั่วไป
ครับครับ
เพียงแต่ว่าของเราท่านผู้ชมครับให้ดูอีกรอบหนึ่งพ่อครับฝั่งนี้ค
ครับครับ นี่เคมี
ือเคมีตามท้องตลาดทั่วไปนะ
นี่ เคมีนะครับนี่เคมี
นะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้พ่อ
ครับ
นี่คือ
นี่คือ sk99
sk999 ครับผมครับ
ปุ๋ยน้ำเนี่ย
อินทรีย์เคมี
NC เคมีนะครับ
ครับผมครับ
นี่ก็รองพื้นด้วยใบ
รู้สึกว่ารวงมันจะหนานะพ่อ
ปุ๋ยเม็ด หนาหนาครับหนา นี่คือผมประทับใจตรงนี้แหละ
ครับ
นะดูเนี่ย
ของเราประหยัดยังไงดีกว่ายังไงครับผมพ่อ
คื อของเราเนี่ยจะประหยัดแน่
ครับ
นะครับเพราะว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ย ปุ๋ยเม็ดเขาบอกว่า กระสอบละ2 ไร่แต่ผมมาเอาปีแรกก็เอาไร่หนึ่งเลยกระสอบหนึ่ง25 กิโล แต่ทีนี้ก็มาฉีดครั้งเดียวก็เห็นผลขนาดนี้ผมถือว่าได้ผลมากนะครับได้ผลจริงๆเพราะฉะนั้นก็ให้
อ๋อ
เกษตรกรทุกท่านที่ไม่เคยลองก็ลองดูนะครับ
ลอง
ลองดู
มาใช้ดูเนาะ
ลองมาใช้ดูว่าและโดยเฉพาะมันจะปลอดสารพิษด้วยนะครับปลอดสารพิษด้วยเพราะ
ครับผม ครับผมท่านใดที่ ดูรายการเราอยู่ตอนนี้ครับผมครับว่าตอนนี้เราถ่ายทำอยู่ ในเขตอำเภอภูสิงห์ใช่ไหมพ่อ
บ้านตาไกร
บ้านตาไกลในเขตอำเภอภูสิงห์นะตำบลละลมของเรานั่นเองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านใดที่สนใจหรือดูรายการเราอยู่ตอนนี้นะครับก็ประสานงานหรือสอบถามพ่อนุชได้เลยเนาะว่า
ตำบลละลม ครับครับ
อยู่ที่ไหนจริงหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็เอ๊ะมันใช้ได้จริงไหมนะพ่อนุชก็คงจะไม่โกหกเราเพราะว่าพ่อนุชก็เป็นผู้นำ ท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับเนาะแล้วทางอีกท่านหนึ่งครับผมแนะนำตัวชื่ออะไรครับผมครับ
ชื่อสวัยสมรัตน์ครับ
อ๋อชื่อ พ่อสวัยเนาะสมรัตน์นะครับครับผมครับก็อยู่กับพ่อนุชเนาะก็มาดูเป็นพยานกันครับและอีกท่านหนึ่งนะครับผมครับอีกท่านหนึ่งคือ
เรียกว่า
นายสวัสดิ์เมืองครับ
ชื่อ คุณสวัสดิ์ชมเมืองเนาะ วันนี้ก็ได้มาเห็นข้าวแล้วเป็นไงบ้างประทับใจไหมครับ ครับผมน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ที่กำลังมองหาแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของดินแล้วก็เรื่องลดต้นทุนเพราะว่าตอนนี้ประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นแล้วภายใน อีกปีกว่านะครับปีเศษหรือปีกว่าแค่นั้นเองนะครับก็จะครับผมครับตอนนี้ก็คือนะครับของเราเนี่ยปลอดสารพิษปลอดสารเคมีซึ่งนะครับตอนนี้ทั่วโลกต้องการข้าวที่ปลอดสารพิษ มากที่สุดครับตอนนี้ก็คือว่าตรงเรามาถูกทางแล้วนะครับน้องพอเนาะ
ครับถูกทางแล้ว
เรามาถูกทางแล้วตอนนี้สามารถที่จะ ช่วยพี่น้องได้อย่างแน่นอนราคาเราก็น่า จะดีด้วยนะครับนะเห็นเม็ดเห็นรวงข้าวแล้วก็โอ้ชื่นใจนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับข้อมูลเพิ่มเติมนะที่เบอร์โทรให้ไว้เมื่อสักครู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสงศรีเพชรและพร้อมทีมงานครับ ต้องลาท่านผู้ชมกันก่อนครับผมสวัสดีครับ